เอางี้ดีกว่าครับผมว่าอย่างนี้ขอขอเวลาหนึ่งอันนี้มีข้อสงสัยอะไรนะครับสอบถามได้ไหมนะครับผมสอบถามคุยกันนะครับผมแล้วก็เราคุยกันคนไทยด้วยกันก็คุยกันได้
เอาเมื่อกี้มีคนมาเชิญแล้วนะคะ
ไม่มีคิดก็เชิญนะไม่คิดก็เชิญนะครับไม่คิดก็เชิญนะ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมผมว่าพี่น้องใจเย็นใจเย็นนิดนึงครับใจเย็นนิดนึง
คือเอาอย่างนี้เดี๋ยวนะคะ
ใจ ใจเย็นนิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนิดนึงครับพวกผม ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับห้องการผิดผิดงานแล้วครับผิดงานแล้วครับพี่น้องครับเนาะ
อ่า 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 อ่าหมดหรือยังเดี๋ยวผมจะได้พูดบ้างคืออย่างนี้นะ
ฟังฟังได้ฟังได้หนึ่งทีไหมคะ
คือ คืออย่างนี้นะพี่น้องนะคือผมผมรออยู่แล้วว่าเดี๋ยวท่านต้องเข้ามาตอนนี้เดี๋ยวท่านมีมีอะไรท่านฟังไปเพราะเวทีนี้ไม่ได้มาถามมติอะไร เวทีนี้มาทำความเข้าใจ ถ้าท่านไม่ท่านท่านตะโกนสู้ผมไม่ได้หรอกผมใช้เครื่องเสียงตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมีปัญหาอะไรสงสัยเนี่ยนะท่านสอบถามได้นะอ่า นะ เชิญเชิญเลยครับเชิญเลย อ่า